ทำเสียงแบบนี้ก็ไม่เขินเหรอคะ นี่เธอจะไม่เขินให้เราหน่อยเหรอ เขินให้เราสักนิดนึงก็ได้นะ หรือว่าฉันพอจะรู้แล้ว ฉันว่าแล้วจริงๆแล้วที่เขาเขินน่ะ เขาต้องเขินอันนี้แน่ๆเลย
มันก็คือว้า ขำไหม ถ้าขำไหม อะไรมนุษย์ ไม่ เธอไม่ตายได้สิ no no เธอขำไหม เขินไหมเธอเขินหรือเปล่าเขามีพุดดิ้งมาให้ด้วยนะ เธอเขินเขาไหมอ่ะ มนุษย์เขินไหม อะไรมนุษย์เขินหรือเปล่า เขินไหมอ่ะมนุษย์เขินไหม <laughs> มนุษย์เรามีพุดดิ้งด้วยนะ มนุษย์เขินไหมอ่ะมนุษย์เขินหรือเปล่า ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ มนุษย์เขินไหมอ่ะไม่เขินเลยเหรอ มาวาย มาของเขาจะเอาเงินไปมนุษย์อยากให้มนุษย์เขินนะมนุษย์เขินเนี่ยมนุษย์เขินหน่อยดิ เฮ้ยทำไมเขาไม่เขินด้วยอ่ะเอาพุดดิ้งมาเสิร์ฟเลยนะ ไม่เคยเขินเลยอ่ะ เฮ้ย เขินอย่างนี้เลยนะมนุษย์ อะไร ไม่ได้กินมันได้มันลงมาแล้วไม่เขินก็ไม่เขินไม่มนุษย์ต้องเขินเขินให้หน่อยดิมนุษย์เขินให้เขาหน่อยได้ไหมอ่ะ เขินเร็ว เขินเร็วมนุษย์เขินเร็วเร็วสิ เขินเร็วตัวม้วนเลยเขินเร็ว ช่วยค่ะท่านบูสู้ๆนะคะโอ้ย ไม่เอามนุษย์ต้องเขินนะ ไม่เอามนุษย์เขินแน่มนุษย์ คนอย่างนี้เลยนะ ก็มันเลยทำไมจะต้องโกหกด้วย เอาไว้วันไหนทำผมเขินได้เดี๋ยวท่านก็รู้เอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ